ผมเผลอไปย่อยปืนไม่จริงมะเนี่ยโอ้โหติดต่อไม่ได้ครับคือเรื่องนี้ถ้าเราพลาดคือพลาดเลย ไอ้ที่อย่างซวยผมบอกเลย คือถ้าเราเผลอกดพลาดไปแล้วเนี่ยคือพลาดแล้วพลาดเลยครับผมไม่มีการที่แบบว่า คือมันเป็นความผิดเราโดยตรงอะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเกมบั๊กอะไรเงี้ยใช่เขาก็จะแบบโดนเลย
กินมายังวะ
ไม่มา
มวยไม่มีแต่มีคนช้าปะหลังเราแบบหลังเลยช้าๆอะไรมีตัวสองตัว
เออ
ตึกส้มว่ะแม่งนัวไหวฟุกเอาไงดีวะ
หรือส้มเลย
เออ เฮ้ยตึกส้มไม่มีเลย
เอเคแกงคนละกระบอกไหม
บ้านพักหนามมวยแต่เอ้ยไม่ใช่บ้านพักหนามมวยไอ้บ้านฝั่ง อะไรวะหมูกรอบไปเออ แล้วก็บ้านคาโน ไอ้เคียมินิว่ะ
สวยเอาอีกหนึ่ง
โอ้โห
สวย
โอ้โหพร้อมเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมีว่ะ L อ่ะ
เจอตัวบ้านพักหนามมวยปะเอ้ยบ้านฝั่งหมูกรอบปะเพราะมันอยู่ไหน
เอาแม่งดิ
บ้านสองชั้นบ้านสองชั้น สองชั้นเหลืองเนี่ย ไม่มีเกาะ
ไอ้ชั้นสองเฮ้ยแล้วกูนอน แล้วกูลุกสวน
กูเอาความมาละเออกูเล็งอยู่
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ไม่พลิกใส่อ่ะฝั่งขวาไม่พลิก ดูให้อยู่
มันไปเล่นกันหลังบ้านอ่ะ
เออพี่ดูมันหลอกหลังบ้านอยู่อ่ะโฟก ถ้าโดด
เฮ้ยหนังมวยมีเหี้ยใครอ่ะ
เอ้าเฮียสัตว์เอ้ยไม่ใช่อะไรกูอยู่ยิบแม่งเกือบตายเฮีย
นี่อะโดกุสู้อ่ะ
เฮ้ย มีคนโหดวะ
หาหมวกก่อน
หามวยมันไอ้นี่ปะไอตัวที่แบบเด้าลงมุมสูงปะ มันมีสองตัวเด้าลงมุมสูงอะแต่ว่าไอ้นี่เนี่ยมันตัวที่สามตัวที่สี่แล้วมั้งเขาเผลออะ
น่าจะน่าจะ ไปทันบ้านบ้านข้างมี
ไอ้เฮียในบ้านมันนิ่งอยู่อ่ะโฟกน้องรัก
น่าจะน่าจะบ้านเหลืองทันเหลืองเหลืองแดงเหลืองแดงอ่ะ
หวานเย็น
ที่ต้องวันวีวันกับมันอ่ะ
เฮ้ยฟุกมันตายเลย
เฮ้ยพี่น้อง
เอ้ยมันน็อกไว้ให้นะคาสิโนชั้นสอง L มี
เดี๋ยวก่อนนี้ก่อน มาดิ โดนกูดิ
ได้ยินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้
สองชั้นสอง
กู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 ยัดให้
มันไม่มีหมวกนะ ไปฟุกเล่นมันก่อนไม่ต้องสนใจ
ไปเยี่ยมีลูกซองไอ้สัตว์
บ้านแดงเหลืองพี่กินเอ้ยพีบีระวังเด้อ
กูน็อกคาสิโนไว้อะ
นอนแล้ว
สวยสวย
โอ้ยเฮียยิงกูแรงจังไง
กูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนวะ
ชั้นสองชั้นสองล่าสุด คาสิโนน่าแตกกันอยู่คาสิโนมีสองตัว
ให้กูการในฝั่งใจเย็นให้ปะ
แล้วแต่ได้หมด
โอเค
แต่ได้หมดปั๊มยาก่อน กูกูมีดีเบียสเพื่อน ไอ้เพื่อน
สวยเฮ้ยใจเย็นมันไม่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 เดินว่ะ
ใจเย็นชั้นห้าใจเย็นชั้นห้าชั้นห้าชั้นห้า
มันตายไปตัวหนึ่งนะใจเย็นอ่ะกูฆ่าได้
เออ มัน
L
ชั้นห้ามันยืน
เดิน
ด้วยนะ L มีนะ
เท่น่ะ
L L L ก็มีนะ L ก็มีนะ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่อยู่ชั้นห้าอยู่ต่อมาพี่เลยหน้าต่างนี้เลย
L เด้อ เจอ L ปะ
ว้าว
ขอยาที่ฟุกปั๊มก่อน
สวยสวยสวย
โอ้ เอากูแรง
ยาเยอะทันยาเยอะยาเยอะ คุณหกเหลือด้วยเหรอ
เอามาที่กู
ช่วยดิ
อ้วกแตกไอ้เหี้ยปืนไอ้สัตว์
อะไรตัวเดียวไม่ชัวร์โอ้โหโมต้าเจ็ดลูกอยู่ในนี้
เฮ้ยอาจจะเป็นตัวหนามมวยด้วยนะเชื่อมัน
ไม่ไม่ L มั้งตัวเนี้ย คิวสงครามอ่ะเช้าตึกว่าไหร่ก็ได้อะ
ก็ยังยิงหนามมวยไปไม่ได้คิวเลย ได้ยังวะ
อ้าว อ้าว
รู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
เออกูจะรู้
อ๋อยัง ได้แล้วมั้ง
เออชั้นห้า ชั้นห้าซากชั้นห้าซาก
พี่เอาดิ
เหี้ย มีแฟดละมีแฟดมีแฟดมี option ซัดได้
มีดีเบียสมีดีเบียส
เออมีลูกซองด้วย ไปครับ อุ้ย
ไปชั้นสามตัวนึง ไปอย่าอย่ายิงยิงขายิงขา
แฝดได้อยู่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 แฝดแล้วแฝดแล้วฟุกมันมันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ แฝดชั้นสามสมองชั้นห้าแฝดชั้นสามสมองชั้นห้าฟุก
ชั้นห้าด้วยชั้นห้าด้วย
สมองแล้วสมองแล้วชั้นห้าสมองแล้ว
รอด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 
ฝ่ายชั้นกลางลูกนึงโอเคจบเนาะขาวขาวขาวชั้นกลางขาวขาวแน่นอน
ลูกซองเหมือนกัน
อะไรวะ
สวย
เดินใส่เดินว่างข้างเดินเลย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 
แรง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 ที่สุด
คาสิโนชั้นสามเหลือชั้นห้าเหลือชั้นห้า
โอเค
กูยังกูยังมีมีเนตหนึ่งแฟดสองเหมือนเดิมเหมือน
ไม่มี
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เดิม
ห้องลึกขวา
ตาย
โอ
แปด้
ย
เดินสุดตัว
เฮ้ยใครเอาอะไรไปเอาคืนมาเลย ใครเอาอะไรไปเอาคืนมาเลยนะ
เดี๋ยวหน้าปืนว่ะ
อะไรมันหายไปวะเมื่อกี้อะ
นี่เฮียอะไรเป็นเฮียอะไรสัตว์ กูอะ
ยาเออยายาที่หายไปอะขอยาหน่อยนะพี่
อ๋อโอเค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 ดรอปแล้ว
อ่ะ
มีคูณหกกับไอ้
นี่ ฟู power ranger
ทำกันได้ยาละ
อ่ เฮ้ยเฮียสัตว์
ตอนนี้มีนี่นะ เปรพร้อมไรเวท ใช่ดิ
นอยอนอยอ
ตอนนี้ที่ต้องการปืนโคปืนโค ต้องการปืนโค
เปิดคอมีบ้านเนี้ยมีนี่
เคเขียวบ้านผม
โอเค อยากได้ดากูอะดากูมีไหม เรื่องมากอีกแล้วกู ชายเย็นสวัสดีครับ แต่ผมติดต่อ support เขาเอากลับมาให้ได้ใช่เหรอ
ไอ้ยฟุกเนี่ยจะได้ partner ป่าวะเพื่อน
ได้ด้วยเหรอฮะอันนี้ผมไม่เคยเจอเคสนี้เลยฮะ
พรุ่งนี้เหรอ เออ patch ใหญ่แล้วปะพวกเนี้ย patch ใหญ่แล้วปะ เล่น part อะ เดี๋ยวต้อง patch ที่มันรีแรงวะ
ต้องแบบรีแรงเลย
<laughs> ต้องกิฟนะ Power Lazy สวัสดีฮะ
ถ้าอยากได้อะไรหน้าปืนกลเหรอ ถ้าอยากได้นะพี่หน้าปืนกล
ขาดหน้าปืนกล พี่อะพี่ขาดพี่ขาดอันหนึ่ง
โอเคมีให้ กำเป๋งอ่ะ
พร้อมแล้ว
เพราะมันกัง เลดี้กา คือข้อมูล คอยรู้สึกโฟโฟขึ้นหน่อย
เฮ้ย
ตีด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 ี
เฮ้ยอะไรวะมึงขับไปนอกวง
ดี
เหรอนอกวงเหรอ
ดี ดีดีดี
ไม่นาน ไม่นานเงียบละ
มาแล้วครับน้องทันพี่มาแล้ว
ที่มีงานเหรอ
อุ๊ยทันพี่เจอของดี
งานน่าจะหมดละ
ต้องเลย
โอ้โหมึงมาดูเลยแต่ว่ามันก็ไม่เหลือแล้ว มันมีไหมของที่มึงต้องการ เฮ้ยรถไร่นี่ยัดแมม
ไม่ผมบอกว่าผมบอกบ่อยว่าขับรถไปก่อนเลยนะเดี๋ยววิ่งมาขึ้นเอง
ใช่เหรอ
เออรถเจมส์บอนด์อ่ะ
เฮีย เฮียตึงอ๋อ
แต่ผมสั่งจากโทรศัพท์เอา
อ๋อ กดสวิตช์เนี่ย
เออผมสั่งจากโทรศัพท์เอา
เฮ้ยเฮีย ตึงจัดไอ้เฮีย
ถ้ามีภาคถ้ามีภาค
นี่ใช่ นี่ใช่ภาคหิมะเปล่าภาคหิมะหรือเปล่า
น่าใช่มั้ง
เออเคยดูจริงปะเนี่ยไอ้เฮีย
<laughs> ลืม
ไอไอสัตว์ไอ้กูตบไอ้เฮียเจบอกคนเก่าไงภาคหิมะ ไอ้เฮียรถขับเองได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวเดิม มันตึงจัดเลยอะ
เออว่ะเออว่ะไอ้เฮียตัวบนบ้านเนี่ย
แปด อี แปดแปดแม่งชื่ออย่างกับเว็บพนันนี่เฮีย
ที่มันมีตี้ชาร์เปอร์ไง
เออ เนี่ยมันติดหนังจัดเลยเหรอเอกเอกเอกอะสงสัยมันจัด
ฟีดน็อกขึ้นฟีดน็อกขึ้น
Let's go let's go ตีเก้ายิงที่หนึ่งน็อกสอง เฮ้ย
วอเตอร์ว่ะฟุก
เอาขวาเลยเอาขวาเลย
ต่อไปก็ไปเรื่องขวาน่ะกูมอไซค์เฮีย
ปากขวาพระวังผล
โอ้มันมีใครที่ไหนอ่ะมันมีใครที่ไหนอ่ะ
หมอปั๊มพายุอ่ะ
ลองบาริเออร์เด้อ
ไม่สน
ไม่ใครยิงนากูดอวะ
เฮียอะไรกูตึงจัด
ผมยิง ผมยิง
ไอ้เฮียกูซิ่งจัดอ่ะในควันอ่ะโอ้โห
แล้วกูตึงจัด
กูเหินไม่พักเลยไอ้เฮีย แต่ไม่มีความ
เฮ้ยเหินเลย
วู้
เฮ้ย
เฮียโคตรเท่เลยวะ
กูโดนยิงใครยิงมา
ไม่กู อ๋อไอ้โหเขาสูงยืนเท่เลย
ยิงสามเหรอ
เออเนื้อสามตัวน่ะ
เฮ้ยฟีดนี่ที่ไหนวะเนี่ยตีหกตีสิบห้าเนี่ย
เฮ้ยหน้ากูหน้ากูหน้ากู
ไอ้กูหักขวากูปาดขวาเพื่อหวังผลปัดเป๋ไปทีนึง
บ้านบนก็มีนะ
โอเค
ตัวดาวมาหนึ่ง
เอาไหมเอาไหมโกดังอ่ะเดี๋ยว
เอา
เอาเอา
มง
ดิเอาดิ
เอาเลย
เอา
โอเคโอเคโอ
เอาเลยเอาเลย
ขอทีมขอดูการทีมหน่อยขอดูการทีมหน่อย
เค จัดไปกูทิมโกดังฝั่งซ้ายรูอ่ะ
มันอยู่ขวาโกดังก็อยู่หลังโกดัง
เฮียเบาเลย สัตว์ อยู่ขวาโกดังเหรอเฮ้ยกูทิมกูซ้ายโกดังตรงนี้ติ๊กสอง ทีมซ้ายเพื่อหวังผล ไอ้ทันมึงเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวาหรือเช็คขึ้นป้าไปน้อง
เข้าไปโดนบูโซนหมาหนึ่ง
กลับหลังหัน
กลับหลังเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ขับรถกันเป็นวะวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โซนสนามก็มีเยอะมากเลยนะเว้ยมันอยู่บ้านเลยเนี่ย
เฮ้ยเขาเขาเขาก่อนเขาก่อนระวังบ้านบอลระวังบ้านบอลไอ้ทันเขาบ้านก่อนทัน ตายตัวบอลตาย สวย เนี่ยทุกอย่างมันคิดไปแล้วเว้ยทัน
หมดเลยเหรอหมดเลยบ้านเนี้ย
เออข้างบนตายเลย
หมดเลยพี่หมดเลยหมดเลยหมดเลย
ไปไงทัน
ข้างบนก็หมดเหรอ
ตรงนี้ก็ตรงนี้
เออหมดแล้ว
เออเข้ามาตายเลย
ก็ตายเลย
ไอ้ทันทีมโกดังวะ
แต่เขาสูงนี่
ดังก็ดัง
ไปทางไหน
เฮียนักหนาอะไรสัตว์
<laughs> ทีมโกดัง
แล้วมึงยิงเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ย อุ้ยเฮียให้แรงเหมือนกันดีว่ะ
ก็ไม่แม่นยิงจังเลย
เฮีย เอากูนับ
มาดิ
กูนับ เฮ้ยอันนึงอุ้ยเน็ตอุ้ยแฟดอุ้ยออปชั่นอุ้ย อุ้ยครบเครื่องอุ้ยได้คุณออปปะ เมื่อกี้มันเห็น
อุ้ยยิงโดนกูละ
อุ้ยมินินี่ว่ะ
ทำไมกูยิงไม่โดนมันเลยวะ
เฮ้ ยบ้านขวากูบ้านขวากูบ้านขวากู
ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่เดไม่เดไม่เดไม่พร้อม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 
เฮ้ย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 เก๋าเก๋าอะไรอ่ะเก๋าอะไรอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมันซักกูยับมากมันยางแตกแล้วยางแตกแล้ว โอ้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 
โอเคบ้านนี้ใช่ไหม
อืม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  สบายดี
ทำเหี้ยอะไรสัส
เดี๋ยวแล้วมึงเกือบน็อกไรสัตว์
ไอ้ทานไปไงอะน้อง
เดินเลย
เหี้ย
เออ หนึ่งขวาต้นไม้เขียว
โอ้โห
วิ่งเข้าบ้านแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้ว
นิ่งเลยเหี้ย
แล้วก็อยู่กำแพงม้าหนึ่งตัวหนึ่ง
ปั๊มยาในบ้านเหี้ย บ้านมาโกเลย
อยู่อยู่รั้วมากูแล้วฟุกหามึงอยู่ เจ็บเจ็บฟุกเจ็บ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 โดนหัวนะ
กูกำลังทิมกูกำลังทิม
อยู่มาหนึ่งเลยไปเป๊ะเลย
เออ
ตัวหนึ่งแล้วก็แถวมาสี่ตัวหนึ่ง
เปิดน้องน้องโฮไว้ก่อนนะ
หาไม่เจอแล้วฟุก
สวยน้อง
หน้าไปโถมเองแล้วฟุก ฟุกกำแพงฟุกกำแพงมาหนึ่งวิ่งไปอีกบ้านมาหนึ่งวิ่งไปอีก
สวยฟก
ต้องมีอีกต้องมีอีกมีตัววิ่งไป เขาได้อาทิตย์ป่ะ
ถึงแล้วฟก เออถึงแล้ว
หรือว่าพวกนี้วะเออตี้บนเขาสูงป่ะวะ
โอเคหมด
เอาโอเคเอาสองอาทิตย์เลย
ไอ้ฟุกมึงปิดไมค์อยู่เหรอวะ
เอ้า ผมมันอยู่คนเดียวเลย
เหลืออะไร ต้องเหลือเลย
มาดิ
พยายามตามหาบอสหน้าดิ
มาดิ
คุยอะไรไอ้สัตว์
โอ้ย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 
เออเอาดิเอาดิเฮียมาดิ
มาดิเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
เปิด
วัด
เฮ้ย
ไมค์วะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เปิดไมค์ให้คุยได้สายจะแม่มาดิมาดิมาดิ
ตุดีสัตว์ <laughs>
ไอ้
มาดิ
ไหนรถวะ
พวกรถรถอะ
มาดิภูเขามาดิเฮีย พอละ ตามละเฮีย
ไอ้เหี้ยข้างมาเลย
รถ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 
เฮ้ยรถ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 
ไหน
มีมีมีรถ
เออ
ตะเบดิ
อุ้ย
ระเบิด
อุ้ย
ระเบิด
เอาให้ระเบิดเดี๋ยวให้ระเบิดเดี๋ยวให้ระเบิด ให้ระเบิด
โอ้โห
มันไม่ตายเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันก็ไปนั้นเอ้ยตีเหี้ยนี่นี่
แล้ว แล้วได้ตัวดีด้วยนะ
เออตีเหี้ยนี่สัตว์ เอาคืนเอาคืน
ตัวที่ยิงกูนี่ ใช่ป่าวะ
ใช่ตัวนั่นแหละ ไปเลยอ่ะแบบไปเลยไม่หวนกลับมาแล้วอ่ะ ที่ขับข้างโลกนะ ไม่รู้มีรถเปล่า มีอยู่ใต้กูสีแดง
เออ
กระสุนกระสุนท้องน่าน่าเก็บจัง
ขับขึ้นไป
เฮ้ยมันโดดร่มลงข้างในแล้วก็ขับรถอยู่หน้ากู
เออเออขับไปหาพี่กันไปพวกเราไป อ๋อใส่แว่นล่องหนอยู่ครับผมตอนนี้ มันเป็นรุ่นใหม่ฮะแว่นนี้
หลอดแล้วหลอดแล้ว
แว่นล่องหนเฮ้ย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 
ขับไปแล้วขับไปที่มันเลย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 มามาให้มาให้อยู่ตัวเดียวนะ
โอเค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 
อันนี้ใครยิงมาไม่รู้ไอ้ไก่
เฮ้ยไอเอ็ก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 มัน
มาร์ค
โดนยิงแล้วปะ
เพื่อนมันยิงมาจากข้างในแหละเพื่อนอยู่ฝั่งซ้ายรถอยู่ฝั่งขวา
โอ้ย โอ้ยไม่ถึง
ถึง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 
ไม่ถึง ไม่ถึง
ถึงวิ่งวิ่งก็ถึง
โอ้เฮียเหนื่อยวะ กูค้ำตัวไกลให้
ขับเบ็ดให้ขับเบ็ดให้ขับเบ็ด
เออ
เฮ้ยมันมีตัวใกล้นะเว้ยมีกระบะร้อยใกล้อ่ะ
ให้
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไฟให้ไฟให้ ไฟข้ามมาลูกนึงไฟข้ามมาลูกนึงไฟข้ามมาลูกนึง
เจ็บแล้ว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 
เฮ้ยตัวใกล้เจ็บฝั่งใกล้เจ็บฟุกฟุกฝั่งขวาเจ็บฟุกฝั่งขวาตรงป้อมตรงป้อมขาป้อม
สวยทัน เออเออเห็นแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ยซ้ายมี
มันติดเหล็กอะไรวะ ในท่าน
ตัวเติมเจ็บตัวเติมเจ็บตัวเติมเจ็บเฮ้ยมันออกขวาไปข้างนอกเลย
วิ่งออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวมากู
มันน่าอยู่ข้างรถ
สายยิงไม่อยู่เลยกูเด็กเข้าไปเดี๋ยวตัวซ้ายให้
กำแพงไททัน
น็อกปะวะเนตกูโอ้โหเนตเต็มๆเลยวะไม่น็อกวะ ไอพี่ตัวซ้ายอยู่ไหนวะขอมาได้ปะ
มาหนึ่งนี้ค่อยกูนี่ให้รู้อยู่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเจ็บน็อก
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่มาพี่เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวมาร์คหนึ่ง เดี๋ยวนั้นน่ะ
กำแพงไททัน
เออกูเห็นแล้ว น็อกเหลือใครอ่ะ
เดี๋ยวซ้ายผมใกล้ๆผมเนี่ยมันเคอยู่
เฮ้ยมามา เฮ้ยมีตรงมาพี่ตัวหนึ่งบี
เอาเหรอเออตัวนั้นแหละมั้ง
ที่สองเออเออที่สองที่สองเออเออเสื้อขาวเสื้อขาวตายฮะ
นี่ตายเลย
โอเคสวย
หมดเลยปะ
เออหมดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ
แล้วใต้มันคือใครบี
ไม่ก็อาจจะตัวนั้นแหละเสียงมันไกลมั้ง
ตัวนั้นใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
รูปูรูปีพวกแพ้รูเหรอวะ
เอ้ยติ๊กซี่มีคนนะ
พวกแพ้ตัว
ไม่
โอ้
รู
นะท่าน
โหถ้าตายนะมือ
ยิงยิงติดกำแพงทุกเม็ด
option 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 โอ้ ของดีอ่ะ
ข้างในกูยิงโดนตัวเติมทุกตัวเลยไอ้เหี้ย ไอตัวรูไม่ก็มามึงแพ้ได้ไงกูยิงทนายไปตั้งนัดหนึ่งมันไม่ปั๊มยาด้วย
เฮ้ย โอ้โหนึกว่าใช่เอ้ยเหี้ยสกาเลโต้ไอ้สัตว์
อุ้ย
ตัวแตกเฮ้ยบีเอดับบีบี บีมานี่บีเฮ้ยเล่นเลยเล่นเลยเอดับอะงานงานมันถนัดหมดแล้วเอาเลยเอาเลย
ไม่เล่นเหรอไม่เล่นเหรอ
เอาไหมเนี่ยบ้านเนี้ยพี่กิน
เออเดี๋ยวกูไปเอารถกูช่วยด้วยไหม
เออมึงขับรถมา
กูถึงรถแล้วไอ้ทัน ให้ให้ให้กูทำยังไงพูดมา
ทีมก็ดัง
โอเค
โอ้ยซูมซูมถึงใจอ่ะ รู้รูขุมขนกันเลยทีเดียวเชียว
หน้าทางตัวนึงหน้าตัวนึง
สวย
นอนหนึ่งนอนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเพิ่งชุบ
อ้า
เย้ยโดน
ว
ขวาบ้านพี่เกมขวาตรงนั้นแหละเอ้ยตัวตัว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออ
เดินออกไปเน็ตได้นะ
น้องอยู่นั้นเลยพี่
เออตอนนั้นก็อยู่ตรงนั้น
วงยังไม่เดินอ่ะวงกำลังเดินอ่ะแต่ช้าจัดเลยอ่ะ
ขวานิดนึงพี่ขวาขวาอีกนิดนึง
โอเคโอเค
ไอ้วงมาเดินช้าอย่างวะไอ้เหี้ย
ไหนวะ
เข้าเข้าบ้านแล้วมั้ง
อยู่ในบ้านละ
บ้านไหนอ่ะ
มานี่มานี่นี่
บ้านนั้นแหละบ้านเขียวอ่ะบ้านเขียวอ่ะเออ
โอเคโอเคโอเคดูอยู่
สโมกขวา
แล้วพี่กินต้องออกขวา
ขวา
สโมกขวา
นะพี่กิน
จะสมกรถเหรอ ออกซ้ายบ้านมาตัวหนึ่ง
งานแตกงานแตกงานแตก
ยิงยางมาแล้วยิงยางมาแล้ว
อยู่บ้านซ้ายตัวหนึ่งสองตัวแล้ว
เออ
บ้านซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้าย
ภาษาเจ็บรักพร
น็อกวงน็อกวงน็อกวงอยู่ที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกัน
เจอกันเลยพี่บ้านซ้าย
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดหนึ่ง
เริ่มกระดำยังไม่วิ่งเห็นอยู่ดูอยู่
ปาเน็ตดิปาเน็ตดิ
วิ่ง
วิ่ง สองหนึ่ง
ไม่โดนคูณสิบห้าไอ้เหี้ย
ในสโมกแล้วนะ
ไหวพี่ไหวอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
เออสบาย
ที่ก็ดังพี่กีแล้ว ที่ก็ดังแล้วโอ้โห
โอ้โหเย้ย
ตาย
กระไรหน่อย
เข้าโกดังพี่กีแน่นอน
เฮ้ย ตายแล้วเว้ย
ผมว่าพี่กีไม่รอดตรง
ไอ้ทัน
มึงหมิ่นเหรอวะถึงกูจะแก่กูว่าเก๋าไอ้สัตว์
จัดจัด
ไอ้เหี้ย โหยเฮ้ยเม้น
แล้วเราเราเราแห้งคู่นะ
ไอ้เหี้ยเม้มเยี่ยวแท็บเล็ตไอ้สัตว์อยู่ในวงว่ะ
ปั๊มยาไปเอาได้ไหมวงสี่เองอ่ะปั๊มยาไปเอาพี่ได้ไหม
ไม่ได้ ได้
ไม่ได้ก็ตายคู่แค่นั้นแหละแต่มันมีโอกาสรอดแค่มุมเนี้ยมุมเดียวอ่ะถ้าพี่มีอ่ะ
ได้ได้ได้ โอเคโอเค
แต่เรามีปืนเรามีปืน
โอ้ยเหี้ย
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนขึ้นรถปั๊มยาก่อน
จำไว้เรามีปืน อืม
ทิ้งกำแพงนอกได้แล้วเนี่ย
บรื
มาทางยากซะด้วยพี่กี
ธรรมดาน้องพี่ชอบท่ายากโอ้ย สกิลคิว
ต้องผมมี airdrop ด้วยไม่มีใครเก็บ ตอนนี้เท่าที่รู้อ่ะคือมีคนอยู่บ้านนี้ แล้วก็โกดังเนี่ยมี และอยู่บ้านบนก่อนบ้านนี้ก็มีโอเคแม่งอยู่กันหมดแล้วในวงอ่ะแล้วต้องไปเริ่มในเมืองอ่ะพี่กิน
โอเคได้หมดเลยน้อง
ถ้าเริ่มในเมืองเราจะได้ผมจะได้ airdrop เซตนี้ด้วย
อ๋อกูเห็นไรเคียดดาดฟ้าเลยพี่
นี่ดิ
Headshot ฮะ
ฮะ
อุ้ยเฮีย
อุ้ยจะจะนอนกันอ่ะ
โอ้พี่กินยิงไม่โดนสักเม็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยิงนัดหนึ่ง
พี่พี่บียิงเปล่า
นี่นี่นี่ดูดูดูนี่พอแล้วพอใจแล้ว
เจ้านี่ขอแค่ได้เซลหน่อยก็เอาเหรอ
วัดดิวัดดิใครยิง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยตะขบหลุดไอ้เหี้ยโว้ยเอ้ย
คูณสิบห้ามันหลายเถื่อนะไอ้สัตว์
พี่กินจะโดนเจาะยางปะเนี่ย
หกดีกว่าวะไอ้เหี้ย เฮ้ยโดนจอดนะเว้ย โอ้คุณหกมันก็ไม่ย้อยเลยสัตว์ ไปพี่มะ
อุ้ย
เฮ้ย ไปดิ
ตัด ลอยเหี้ยอะไรขึ้นมา
ไปดิ
มีมีสองตัวนะเหลือสองตัวที่ยืนอยู่
เฮ้ยไอบีโอเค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 โอ
โอ้ยกูเลย
ไปเลยไปเลยต้องไปแหละ
เคโอเคโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าลังเลอย่าลังเล
ไม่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  ไม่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 ทุกอย่างมันตั้งใหม่ไม่มีเลือดไปปั๊มไป เอาให้เต็มเอาให้เต็ม
ไหมเข้าเมืองไหมเข้าเมืองไหม
มาเมืองแล้วป่านนี้แม่งชุบเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
เอออ่าเข้ามือเข้ามือเข้ามือ
เข้าเมืองเถอะ เนี่ยกูพาไม่เนี่ยสามแผ่นอ่ะเก้าวิคิดเอาแล้วกัน
หักขวาหักขวาห่วงผล
ไอ้เหี้ยนี่ก็เขาก็แม่นเหี้ยไม่รู้นะออกตัวเข้าหัวเลยไอ้สัตว์
หวยเทนนิ่งไปศาสตร์พวกมึงไงเฮีย กูวัดต่อเลย หัวโอ้ยเข้าหัวเม็ดแรกแม่งไม่น็อกเฮีย แม่งยิงเม็ดสองกูหัวแตกเลย
จริงพี่จริงจริง จริงจริงจริง
ฮ่าอุตส่าห์วัดสุดเฮ้ยแต่เม็ดสองกูยิงเฮ้ยโดนหัวเฮ้ยเฮ้ย
โคตรโหมเลย ยิงโดนหัวไหล่
replay เฮ้ยจอดเนี้ยเฮ้ยคุณดีเคดีเกินไปแล้ว
ไม่ตอนนี้ผมจะขึ้นไปเก็บไป drop ได้ยัง
โอเคได้นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเอาเหรอ
มึงเอาปะล่ะ ลองดูปะล่ะ ลองดูปะล่ะ
อ๋อมันแค่เก็บนี่หว่า กูนึกว่าจะมาเอาสักไอ้
เอาล่ะ
ให้ความหวังนี่หว่า
ดูอีกที
ได้เสมอน้อง
ดู เอ ดับเบิลยู ดีกว่า
อ่า
บ้านขวามีเอ้ย เอ็ม เค เอาไงดีวะไอ้เหี้ย จับให้หมดก่อนดีกว่าบ้านเนี้ยมีรถจอดแต่ไม่รู้มีตัวเปล่า
ไอ้เหี้ยบ้านเนี้ย
มาไม่ออกวะเอ้ามาร์กูอยู่ไหนอะ กล่อง
แม่งไม่กล้าวัดว่ะเหี้ย
เฮ้ยทำที่อะไรไอ้สัส
ระเบียงนอกไอ้ชุดชมพูอะ
วงเรายังอยู่ได้
เออ
ได้ปะวะได้
เดี๋ยวดูให้
มันติ่มจ้าด้า
ต่ำซ้ายไม่สวยว่ะถ้าเปิดน็อกบ้านนี้เดี๋ยวทิ่มเลยแล้วกันบีบ้านเนี้ย
เฮ้ยขวาขวามีคนขวามีคนขวามีคน
โอเคโอเค ได้ยินแล้วเมื่อกี้
เปิดน็อกบ้านขวาดีกว่าทีมบ้านขวาเนี่ย
จริงจริงจริง
มันไม่ค่อยพีกว่ะ
เกมติดล็อกได้อยู่
คือพี่เอารถมาเล่นตรงนี้ได้เลยนะ
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกูมันไอ้เหี้ย
ไกลแล้วพี่กินผมผมไกลพี่นะผมไกลพี่นะ
เออเออเออยิงไม่โดนว่ะ <laughs> ความยาน้ำแบบจากบ้านขวาใช่สรุป
นี่นะต้องมาต้องมาจอดตรงเนี้ย
อ่าได้ได้ได้ ให้ไปตอนนี้ป่ะหรือว่าอีกแป๊บหนึ่ง
ได้หมดอ่ะ
เออพี่ขอเปิดน้องบ้านซ้ายก่อน
เอาที่พี่สะดวกเฮ้ยนี่หมวกแล้วตัวนึง
เออที่เปิดน้องบ้านซ้ายกัน
อ๋อตัวที่พี่มันยิงพี่น็อกอ่ะ
ตัวดังอ่ะ
เออเฮีย
ไอ้ตี้นี้เหมือนตี้เอเอเอเลยวะ
ไม่มันตายไปอีกหนึ่งนะเอกเอกอ่ะอาจจะเป็นบ้านนี้เอกเอกอ่ะบ้านมาร์คหนึ่งกูเว้ย ถ้าเราตีมาร์คหนึ่งมากินขับเข้าเลย
ฮะฟังนึงเหรอ
มาร์คหนึ่งตี
มา ขับมา
พี่ไปเลยไม่ต้องห่วงผม
โอเค
เฮ้ยบ้านนี้ตอนที่พี่พี่อยู่มิดเลยนะเนี่ยพี่กิน
ไอ้เฮียช็อตนี้พี่ก็จำได้
เฮ้ยพี่กินอย่าเพิ่ง จอดก่อนจอด
อะไร
ก่อนจอดทะลุมาร์คหนึ่งก่อน
โอ้ โอเค
มันยังไม่ตี
โอเค โอ้
แสดงไม้เฉย
โอเค
แล้วก็วัดบ้านซ้ายต่อบ้านซ้ายไม่มีหมวก
ไม่ถ้ามันไม่เปิดพี่ก็เปิดให้มันเลย
เจ็บ
เฮ้ยมันมาแล้วกูทิม หนึ่ง
สองนะผมได้
หนึ่ง
บ้านขวาพี่กินบ้านขวาน้องบ้าน
มาไหม ไปกูไหมไปกูไหม
ตรงถังแดงไปเลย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 
เห็นไหม
เฮ้ย
ในบ้านชั้นเดียว
ไหวไหวไหว เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวนึง หัวแตก เจ็บมากหลังถังแดงปั๊มยาไป
อยู่ไหนเออเออเออ
ขวาไปยืนหลังรถดอม
เราดอมคันที่สองมีสองคัน
ยอด น็อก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 แล้วน็อกแล้ว
น้องแล้วน้องแล้วล้าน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 ต้องล้านต้องล้านไม่ใช่ตัวนี้
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเอาขวาล่างขวาต่ำเอา
น้อง
หลัง airdrop หรือเปล่า
ไอ้ดอมไอ้ดอมตรงไอ้ดอม
อ๋อแล้วแล้วแล้วเออ
นะ
ไอ้ไอ้ไอ้ คือไตไตโอ้เสียว
ปีนกล้องอีกโอ้โหเหมือนรู้
มียากันเฮ้ยตีขวามันยังไม่หมดไม่เหรอ
ไม่มันเหลืออีกหนึ่งป่ะตรงเนี้ย
เออไอชุดชมพูอะไปไหนวะ
เออชุดชมพูอ่ะมีตัวนึง
ไหนไอ้ดรอปวะ เออหายไปไหนวะ
เดี๋ยวบ้านเปล่า
น่าอยู่ในบ้านล่าสุดผมเห็นมันมันอยู่ตรงตรงพี่เลยเอาให้มันอยู่ตรงพี่เลยล่าสุดอะ
มันยิงตายมันยิงตายเลยตัวหนึ่ง
ห้องน้ำเฮี้ยนี่เหรอ
อันนึงอันนึงอันนึง
เฮ้ย
เออหมดแล้ว เพราะว่ามันยิงตายตัวหนึ่งแต่มันก็โดนไกลๆยิงน็อก
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอารถเอารถไปจอดในตามฝั่งนี้กัน
เอ้ยฟุกพี่กิน
ฝั่งนู้นเหรอ
<laughs> อยู่บ้านนี้แล้วส่งพลังเอาไว้ฟุก
บ้านบัฟเหรอวะ
บ้านปั๊บเหรอ
อยู่อยู่อยู่มิดก็ปิดบ้านนี้นะ
เออ โอ้โห
โอ้ยเฮีย
เลือกขาดได้เก่ง
คันนี้อยู่ในวงแล้ว อย่า ไง
ถ้าวงถ้าวงบนนี้พาไปตีบ้านนี้ก่อนเลยนะ
ใครอยู่ไม่สนอะ
ป่ะ ใครไม่สนเลยเหรอ เฮ้ยใครน็อกใครน็อกเออ
เฮ้ยกูดังไอ้เหี้ย มันอยู่บ้านซ้ายตัวหนึ่ง
เออเออ
แต่กูสนหรือเปล่าล่ะไอ้เหี้ยกูก็ไม่สนอยู่แล้วนี่โกดังฝั่งขวาลูกขวาหันซ้ายเจอเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออกูจัดให้
กำลังเข้ามา
เอาอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เอ้า
โอ้ ไม่เช็ค
ไอ้เหี้ยใครอะ โอ้โห
ข้างนอกปะ
ไอ้สัตว์
แต่วิ่งวนเด็กเหี้ย
โอ้มันจุกจัดมันจุกจัด
โอ้จบเลย
อ่อนยูแผนขัด
โอ้
แรงยังอ่ะ